บทของวิจัยเนี่ยค่ะ คือหนูทำ2เรื่อง คือมีอัตลักษณ์ตราสินค้าเครื่องหนังเป็นเรื่องแรก แล้วก็เรื่องที่2เป็น ภูมิปัญญาพัฒนาการและความสัมพันธ์ระหว่างวิถีชีวิตกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนของ3จังหวัดชายแดนใต้ อันแรกเนี่ย present ใน หนูให้ดูดีกว่าว่างานที่ส่งไปมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะคะ นี่คืองานทั้งหมดที่ส่งไปค่ะ นี่คือ1เซต มันเป็นไม่ใช่งานทั้งหมดที่ทำมา คือจะบอกก่อนว่า หลายคนได้ยินข่าวมาหรือว่าการพูดต่อกันว่าหนูเร่งทำตำแหน่งในช่วงปี2ปีนี้ ซึ่งมันไม่เป็นความจริง ขอแถลงข่าว
ไม่จริงค่ะอีฟจะเอาโปรโมชั่น
ไม่ได้ไง <laughs> ก็คือทั้งหมดเนี่ยค่ะ หนูทำมาตลอดที่ทำงานที่นี่ คือปีนี้ถ้าวันที่1กันยาก็จะครบ10ปีแล้วค่ะ ทำตลอด คือโดยนิสัยแล้วหนูเป็นคนชอบจด ทุกอย่างที่เจอที่จดที่ถ่ายรูปแล้วก็จดจดจดเก็บไว้วันที่เรานั่งแล้วมีสติก็จะมารวบรวมทำรวบรวมเขียน ก็เล่มที่เป็นอัตลักษณ์ตราสินค้าเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ตอนที่หนูสอนอยู่แฟชั่น <coughs> ก็เป็นเล่มนี้ 3 จังหวัด แล้วก็อันนี้เป็น conference แล้วก็มี proceeding ที่ไป present inter ค่ะ เป็นของ
เออ
หนูเหนื่อยค่ะ
นั่ง นั่งสิคะนั่งก็ได้
มันไม่ถนัดค่ะ ไม่เห็นหนูมันบัง
นั่งตรงนี้อะ
ก็คืออันที่ present inter เนี่ยค่ะ ใครสนใจ คือ present ที่เมืองไทยเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันเป็น international conference จัดโดยราชบัณฑิตยสถาน จัดที่เมืองทอง ก็คือไป present งานที่หนูไป present เป็นงานแรกของเขาก็มีผู้เข้าร่วม 15 ประเทศ เขาก็จะมี list มาเลย แต่ ประเด็นตอนนี้ก็คือเรารู้ว่าผศ.เนี่ย เขาจะดูว่าเรานำเสนอที่ไหนถูกไหมคะ ตอนที่ present เสร็จเนี่ย เขาจะให้เรากรอกว่า เราจะ publish ใน book เขาเนี่ย เป็น abstract หรือเป็น full paper ถ้าคุณเลือก abstract ไม่เสียเงิน full paper ตอนนั้นเสีย 250 เหรียญ คูณมาแล้วประมาณ 7,000 กว่าบาทค่ะ แต่ถ้าคุณเลือก abstract คุณจะเอามานับคะแนนกับผศ.ไม่ได้